สวัสดีครับอยู่กับรถไถซิ่งวอรเบาครับ 6M60 ครับ 240จอดคู่จอดเทียบ พามาดู สายดันนะครับ ถ้า6ล้อแล้วก็รถไถดันลมทั้งนั้นครับ นะ ดู พาไปดูรถหนืดๆ L4508DI ครับ ฝั่งนู้นก็น่าจะ 4508 ธรรมดาครับ 45 แรงครับรถไถ ตัวนั้นเดิมๆครับ นี่ จัดสปริงกาวนาไปแล้ว ขึ้นฝั่งนู้นนี่หว่า ผมก็อุตส่าห์รอลุ้นทางนี้ แรงแท้ เบาเบาลูกพี่เบา โอ้ ฟันดำจัดครับ ดำจัดดำจัด ดำจัด ฟันดำ ฟันไม่ดำจำไม่ได้ เฮ้ยฝั่งนู้นกันนี่หว่า เดี๋ยวพาไปดู ฮะ อะไร ยกดำนะ ตรงเนี้ย พาไปดูครับ เหยียบเหยียบ สุดจัดแล้ว เลย ไม่มิดล้อไม่มีจอด อีสลิงยังพอมิว ดำดีดำไรจับดอดานุย JO7C ครับนะ ตัวเดียวกัน เฮ้ยรอเว้ย รอเกิน โรเบิร์ตสายควัน นายเป็กไทซิ่งก็ ดันอย่างเดียวครับไม่สนโลกเลย คอก็ลั่นแต่ใส่หูฟัง สุดจัดแล้วคนนี้ ยีเนาะ ยีเนาะ แม่สนอมแม่สนอมแม่สนอม ดูว่า พามาชมรถไถต่อครับ ใครไปกดแตรเล่นวะเนี่ย ลั่นดีลั่นดี ตัวนั้น195ครับ ฟันไม่ดำจำไม่ได้ สุดจัด ไหวไหมไหวไหม หมดครับ ไหวไหมเอาให้ได้นะพี่ ดำจัดดำจัด พอแล้วพี่ ยกเลย หนืดจัดครับ เครื่องหนืดเขาจะไม่สู้นะครับ ปั๊มสายครับปั๊ม ใครกด เอ้ยมาสิแม่มึงเอ้ย เดี๋ยวพาไปดูเสียเคครับ ตัวแรง ตัวแรงมาแล้วครับนะ เสียเคจัดให้ ดูจะขึ้นฝั่งนี้หรือเปล่าขึ้นฝั่งไหน ขึ้นฝั่งนี้ขึ้นฝั่งนี้ครับ 6M60 นะครับเนี่ย เสียงนิ่มจัดนิ่มจัด สวยงาม เสียงเพราะๆครับ โอ้ย หวานหวานแล้วผอนหวานหวานเลยครับ นิ่มจัดครับ ว้าว <laughs> ลื่นนะ โอ้ ทำไงให้ดับวะ ทางนี้ดิ
ไปไหน
แรงจัด เหลือๆครับ เสียงหวานหวานหอมหอม อี อีเนาะ เฮ้ยอย่าเพิ่งกวนดิ มาสิแม่มึง 6M60 ทีมนี้มีอยู่3แจมแจม ฮะ รู้ คลิปนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปเป็กไทซิ่ง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ